กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Green Hell นะครับ ซึ่งเป็นเกมที่ให้เราเอาชีวิตรอดในป่าอเมซอนนะครับท่านผู้ชม ซึ่งเกมนี้เป็นเกมที่ว่าพัฒนามานานหลายปีแล้วนะท่านผู้ชม ซึ่งก่อนหน้านี้ผมเคยลองเล่นช่วงพัฒนาแล้ว ซึ่งล่าสุดเขาก็อัปเกรดเสร็จหมดแล้วนะครับท่านผู้ชม ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นเวอร์ชั่นเต็มกันให้ดูนะครับ ซึ่งอย่างที่เพื่อนๆทุกคนเห็นนะครับ เกมนี้สามารถรองรับภาษา Thai ได้รวมถึงมีโหมดเนื้อเรื่องด้วยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาเล่นโหมดเนื้อเรื่องให้เพื่อนๆดูนะครับ โดยมันจะแบ่งระดับความยากนะครับ เป็นเดินเล่นในสวน ขอต้อนรับสู่ป่าราชันแห่งป่านรกสีเขียวและแบบกำหนดเองนะครับ ซึ่งระดับเราแล้วก็เอาง่ายๆครับ <laughs> ขอต้อนรับเป็นป่าพอครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลุยเนื้อเรื่องกันเลยดีกว่าครับ ซึ่งเกมนี้เดี๋ยวผมจะทำเป็นซีรีส์เหมือนเดิมนะท่านผู้ชมจะค่อยๆเล่นเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆบวกกับ เรียนรู้ทักษะการเอาชีวิตรอดนะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าคัตซีนครับ โอเค เริ่มต้นวันที่1นะครับในการสำรวจป่าอเมซอนนะเพื่อนๆ
Okay.
โอเคครับ ซึ่งตรงนี้เราน่าจะออกมาป่าอเมซอนกับภรรยา2คนนะครับท่านผู้ชม ซึ่งตอนนี้เราก็กำลังวิทยุคุยกับภรรยาอยู่
You do know you have the walkie-talkie,
ซึ่งตรงนี้ภรรยาของเราจะวิทยุมาบอกให้เราไปหาแคมป์เก่าที่ว่าเคยมากันครั้งก่อนก่อนนะครับ
right?
ซึ่งเธอต้องการที่จะเตรียมของ
You can come up.
Just go ahead.
ที่เหลือให้เสร็จก่อนนะครับ และจะ ตามมาทีหลัง
I need to find.
หลังจากนั้นตัวเกมก็จะให้เราเดินหาแคมป์เก่านะครับ ซึ่งเราก็
Oh,
ระหว่างเดิน ก็คุยวิทยุกับภรรยาไปด้วย
you tied down the boat.
ซึ่งภรรยาของเรามีชื่อว่าเจนนะครับ ส่วนเรามีชื่อว่าเจคนะครับ
I know this might sound stupid under the circumstances,
ซึ่งตรงนี้ดูเหมือนว่าภรรยาของเราจะ
but
ค่อนข้างจะตื่น เต้นดีใจนะ
I am glad we came back here.
ครับที่ได้กลับมายังป่าแห่งนี้
Yeah, I feel you. The place is beautiful. Still.
Still,
หลังจากเราเดินมาจากจุดที่ว่า
we can't forget what we came here for in the first place.
เราลงเรือ มาไม่ไกลนะครับ เรา ก็เดินเข้ามาพบกับแคมป์เก่าที่เคยมาอยู่กันรอบที่แล้วนะ
I know. But
ท่านผู้ชม
soon as we're settled in, I am off to the Jumbo College.
ภรรยาของเราได้วิทยุมาบอกว่าหลังจากที่เราเตรียมแคมป์ตรงนี้เสร็จหมดแล้วเขาก็จะเดินทางไปยังชนเผ่าอินบัวคาอะไรสักอย่างนะครับ
What if they will not speak?
ซึ่งเป็น ชนเผ่าพื้น
Come on, let's not get ahead of ourselves.
เมืองนะท่านผู้ชม
You're a
หลังจากนั้นตัวเกมก็จะตัดเข้าสู่วันที่2ในการมาป่าเมซอนนะท่านผู้ชม
Well, that's everything.
ซึ่งดูเหมือน ว่าตอนนี้ภรรยาของเรายังไม่มาเลยนะครับท่านผู้ชม
Officially settled in. I remember the agreement, but maybe
ตรงนี้เราจะ รู้ว่าตัวละครของ
we should reconsider this.
เราจะค่อนข้าง
I'm not sure it's the best idea for you to visit them alone.
เป็นกังวล เรื่องที่เจนจะเดินทางไปยังชนเผ่านะครับท่านผู้ชม ซึ่งเราไม่สามารถตามไปช่วยภรรยาได้ที่เผ่านะครับท่านผู้ชม เพราะว่าชนเผ่า ไม่ค่อยจะชอบ
Better pick up some wood.
ขี้หน้าของเราสักเท่าไหร่ท่านผู้ชม
Let's have a
Romantic canned beans.
เนื่องจากรอบที่แล้วที่มาด้วยความที่ตัวละครเราเป็นนักชีววิทยาใช่ไหม เขาได้เขียนหนังสือเกี่ยวกับชนเผ่าทำให้ มีการรบกวนจากโลกภายนอกเข้ามาในชนเผ่าของเขาทำให้ เขาไม่ค่อยพอใจตัวเจคสักเท่าไหร่นะครับ อีกทั้งก่อนหน้านี้ก็มีเฮลิคอปเตอร์โดนยิงตกด้วยระหว่างมาบินรอบๆณป่าแห่งนี้นะท่านผู้ชมทำให้ตัวละครของเราค่อนข้างมีความกังวลระดับหนึ่งเลยทีเดียว ซึ่งหลังจากนั้นนะครับตัวเกมก็จะสอนให้เราก่อกองไฟนะครับท่านผู้ชม โดยการให้เราไปหาไม้เศษไม้กับไม้ท่อนไม้อันเล็กนะครับท่านผู้ชมเพื่อมาก่อกองไฟ หลังจากนั้นผมก็ได้ทำการไปหาวัตถุดิบนะครับ กิ่งไม้พวกกิ่งไม้บริเวณรอบๆโดยใช้มีดมาเชเต้ ที่ว่ามีอยู่ในแคมป์นะท่านผู้ชม
Well, looks like everything's ready.
ซึ่งหลังจากนั้นตัวเกม
Mia,
ก็จะสอนเราก่อไฟนะครับท่านผู้ชมเนื่องจากอีคุณภรรยาของเราเขาไม่ได้เอาไฟเช็คมานะครับ
can you bring me a lighter?
เราก็เลยต้องใช้วิธีดั้งเดิมในการก่อไฟนะครับ ซึ่งเราสามารถกด C เพื่อประดิษฐ์ได้นะครับ โดยใช้ไม้สติ๊กกับไอ้ท่อนไม้นะครับ เพื่อนำมาทำเป็นสว่านมือนะท่านผู้ชม
I need to find something dry.
ซึ่งหลังจากเราได้สว่านมือมาแล้วเราต้องไปหาหญ้าแห้งหรือว่าพวกรังนกนะครับ เพื่อมาเป็นเชื้อเพลิงในการปั่นนะท่านผู้ชม ซึ่งเราสามารถมาฟันต้นปาล์มนะครับ ที่ว่ามันมีทางปาล์มเป็นแห้งๆอยู่ท่านผู้ชม เราก็สามารถมาฟันได้ไม่ว่าจะปาล์มหรือกล้วย หรือจะเป็นรังนกก็ได้นะครับท่านผู้ชม หลังจากนั้นเราก็นำมาใช้กับไอ้สว่านมือนะครับ ซึ่งมีวิธีการใช้ดังนี้ครับ เดี๋ยวดูได้เลยครับ หลังจากที่เรากดใช้สว่านมือเราก็ลากหญ้าแห้งมาที่จุดตรงสว่านมือได้เลยท่านผู้ชมแล้วตัวละครก็จะปั่นไฟให้เราเนาะ หลังจากนั้นตัวเกมก็จะตัดเข้าคัตซีนนะท่านผู้ชม
Mia, fire is burning.
Coming.
ตรงนี้ก็จะ เป็นการพูดคุยระหว่างจีน
You seem so calm.
กับตัวละครของเรานะครับท่าน
I am.
ผู้ชม
I don't know how to explain it.
ถึงการเดินทางครั้งนี้ครับทำให้เราได้รู้เรื่องต่างๆที่ผม
Strangely, safer here than there.
อธิบายไปตอนแรกนะครับ
Oh, I don't know.
ไม่ว่าจะเรื่องชนเผ่าหรือว่า อะไรนะครับ
Jaguars, venomous spiders, snakes.
รวมทั้งเรื่องเครื่องบินโดน ยิงตกด้วยครับท่านผู้ชม
Let's not forget the scorpions.
ซึ่งตอนนี้เราก็ ไม่รู้เนาะว่าพ
Your ant's bite hurts like hell.
วกชนเผ่าใ ช้อะไรยิงเครื่องบินถึงได้ตกได้เนาะ
I am well aware of that. Still, we have a chance to achieve something, make a difference. At home, all we could have done was be helpless and wait. I prefer the wilderness.
ซึ่งหลังจากการพูดคุยรอบกองไฟเสร็จตัวเกมก็จะตัดไปวันที่ 3 นะท่านผู้ชม หลังจากนั้นตัวเกมก็จะให้เราสำรวจของในเต็นท์นะท่านผู้ชม ซึ่งเราก็ต้องเดินสำรวจไปเรื่อยๆเนาะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นกระดานที่ว่าปักข้อมูลต่างๆไว้ในการมาเสิร์ฟครั้งนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสัตว์เกี่ยวกับสายพันธุ์สัตว์หรือว่าชนเผ่านะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะไม่ค่อยมีความเกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องสักเท่าไหร่นะครับ แต่จะเป็นรูปแบบ gameplay มากกว่าข้อมูลพื้นฐานทั่วไปเพื่อนๆสามารถมาดูกันเองได้นะครับ ซึ่งตรงนี้ดูเหมือนว่าภรรยาเราจะทิ้งข้อความไว้นะครับ ว่าเขาออกไปอยู่ที่หมู่บ้านแล้ว ถ้าเราตื่นมาแล้วให้วิทยุหาเขาด้วยนะครับท่านผู้ชม ซึ่งดูเหมือนว่าวันนี้จะเป็นวันเกิดของเรานะท่านผู้ชม ซึ่งภรรยาของเราก็ได้เตรียมเซอร์ไพรส์ไว้ให้นะครับ โดยการเตรียมนาฬิกาที่ว่าสามารถวัดค่าสาร
Exactly what I wanted.
อาหารได้บอกทิศทางได้ในตัวนะครับ
It even has solar batteries.
โดยที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ด้วย หลังจากนั้นผมก็มาเจอข้อมูลสำคัญตรงนี้ครับ ตรงนี้ผมว่าน่าจะสำคัญนะครับ เกี่ยวกับชนเผ่าอีกหนึ่งชนเผ่านะครับ ซึ่งเขาจะมีลายเป็นรูปหน้ากะโหลกนะท่านผู้ชม ซึ่งในข้อความระบุไว้ว่านักรบปริศนาที่ทำหน้าลายหัวกะโหลกปรากฏตัวขึ้นเมื่อวานนี้ที่ริมแม่น้ำขณะที่เรากำลังเล่นเรือผ่านนะครับ ซึ่งชนเผ่านี้ทำให้ชาวยาบาฮัวดา ซึ่งเป็นชนเผ่าที่ภรรยาของเรามุ่งหน้าไปหาที่หมู่บ้านนะครับท่านผู้ชมทำให้ชนเผ่านี้รู้สึกกลัวเป็นอย่างมาก ซึ่งจากข้อมูลตรงนี้ทำให้เรารู้ว่าในเขตอเมซอนแห่งนี้มันจะมี2ชนเผ่าอยู่นะครับที่น่าจะไม่เป็นพันธมิตรกัน ซึ่งเราก็ควรระวังอีกชนเผ่าไว้ให้เป็นพิเศษนะท่านผู้ชม หลังจากนั้นตัวเกมก็จะให้เราไปค้นหาอาหารต่างๆภายในเต็นท์นะท่านผู้ชม เพื่อที่เราจะได้ กินอาหารเหล่านั้นเพื่อเพิ่มสารอาหารให้แก่ตัวเองนะครับ ซึ่งต่อมานะครับ ทางตัวเกมก็จะให้เราเดินทางไปทางทิศเหนือนะครับ เพื่อหาต้นยาสูบ ซึ่งต้นยาสูบพวกนี้สามารถเอามาทำเป็นผ้าพันแผลได้นะท่านผู้ชม ซึ่งสามารถดูข้อมูลได้ในแคมป์นะ ซึ่งเมื่อพอเราเดินมาทางเหนือเรื่อยๆนะครับ มันจะมีเชือกอยู่ตรงนี้ให้เราปีนไต่เขาขึ้นไปนะครับท่านผู้ชม ซึ่งหลังจากนั้นมันก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันคือตะขอหลุดนะครับท่านผู้ชมทำให้เราตกลงมาบาดเจ็บนะครับ
Oh, fuck me.
Mia, I know I was supposed to not call, but a line snapped and I fell down a good 30 feet.
Dios mío, are you okay?
I'm not sure.
Hold on. I'll walk away a bit so they can't hear you. Let me know once you have checked yourself.
หลังจากนั้นตัวเกมก็จะสอนเราเช็คร่างกายนะครับท่านผู้ชม โดยการกดตัว C นะครับ แล้วก็ไปที่รูปแว่นขยายนะท่านผู้ชมเพื่อเช็คร่างกายว่าเรามีบาดแผลตรงไหนบ้าง
That's definitely
ซึ่งพอเราเช็คร่างกายแล้วปรากฏว่าเรามีแผลเขาก็จะสอนเราให้ รักษาแผลตัวเองเบื้องต้นนะครับ โดยการตามหาใบโมนาเลียนะครับ ซึ่งจะเป็นต้นไม้ที่มีดอกสีเหลืองๆนะครับ หลังจากนั้นก็เอามาทำเป็นผ้าพันแผลได้ครับ ซึ่งเราสามารถทำได้ง่ายๆ เพื่อนๆสามารถดูและทำตามได้เลยนะครับ ซึ่งหลังจากที่เราได้ผ้าพันแผลมาแล้วนะครับ เราก็กด ที่รูปแว่นขยายเหมือนเดิมนะครับ เพื่อดูแผลว่าอยู่ตรงไหน จากนั้นเราก็สามารถลากผ้าพันแผลเข้าไปทำการรักษาได้เลยครับ หลังจาก นั้น เขาก็ให้เรา
Here I am,
วิทยุคุยกับมีอานะครับถึงสถานการณ์ปัจจุบัน
all wrapped up nicely.
Jake, please come in.
ซึ่งหลังจากที่เราคุยกันเสร็จแล้วมันก็จะตัดมาวันที่ 32 นะท่านผู้ชม
I need you here.
ซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้เรารู้ว่ามีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับมีอานะครับท่านผู้ชมอ๋อขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชมก่อนหน้า
Answer me.
นี้คือผมเรียกชื่อผิดเป็นเจนนะ
What happened?
ชื่อของเราคือเจค
Mia,
ส่วนชื่อของภรรยาคือมีอานะครับท่านผู้ชม
speak to me. Mia!
หลังจากนั้นเราก็พยายามที่จะตามหามีอานะครับ เพื่อที่เราจะสามารถรีบไปช่วยเธอให้ได้เร็วที่สุดนะท่านผู้ชม ซึ่งระหว่างทางที่เรากำลังตามหามีอาอยู่นั้น เราก็ได้เกิดอุบัติเหตุบางอย่างขึ้นนะครับ ทำให้เราสลบหมดสติไปนะครับท่านผู้ชม ซึ่งหลังจากนี้ก็จะเป็นการเปิดฉาก gameplay นะครับ ซึ่งเราจะต้องเอาชีวิตรอดจากป่าอเมซอนแห่งนี้ให้ได้นะครับท่านผู้ชม ซึ่งหลังจากนั้นเราก็ฟื้นขึ้นมาณที่แห่งใดแห่งหนึ่งของป่าอเมซอนนะครับ ซึ่งเราก็ยังไม่ทราบแน่ชัดนะครับท่านผู้ชม
Hello? Jake, what the hell is going on there? Oh, come on, speak to me, Jake. ¿Por qué no me respondes? Joder.
Mia! Mia?
ซึ่งตรงนี้เราก็พยายามที่จะติดต่อมีอารวมถึงขอความช่วยเหลือจากบุคคลภายนอกนะครับท่านผู้ชม แต่ก็ไม่สามารถติดต่อหาใครได้เลย หลังจากนั้นก็เริ่มเข้าสู่ gameplay ของเรานะครับท่านผู้ชม โดยทางตัวเกมก็จะมีสมุดบันทึกมาให้ว่าเรามีความรู้อะไรบ้างตอนนี้บันทึกอะไรไว้บ้างนะท่านผู้ชม หลังจากนั้นผมก็จะเริ่มวางแผนในการเอาชีวิตรอดให้พ้นวันแรกไปให้ได้นะท่านผู้ชม ซึ่งเริ่มแรกเลยผมก็จะวางโครงบ้านไว้ก่อนนะท่านผู้ชมเพื่อที่เป็นที่บังลมบังฝนนะครับ เนื่องจากในป่าอเมซอนนะ มันค่อนข้างที่จะฝนตกอยู่ตลอดนะท่านผู้ชม ซึ่งทำให้เราไม่สามารถก่อไฟได้ ซึ่งดูจากที่ว่าผมเช็คค่าอาหารแล้วก็ดูเวลาเลยนะท่านผู้ชม ผมว่าผมควรที่จะไปเตรียมอาหารไว้สำหรับพรุ่งนี้ก่อนนะท่านผู้ชม หลังจากเตรียมอาหารอะไรเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ต้องกลับมาก่อสร้างตรงนี้ให้เสร็จนะครับ เพื่อที่เราสามารถนอนและเซฟได้นะ ซึ่งตรงนี้ผมก็เริ่มที่จะเก็บกิ่งไม้รวมถึงก้อนหินต่างๆต่อไปนะท่านผู้ชม ที่เราสามารถจะเอามาคราฟเป็นขวานได้นะครับ ในการใช้ตัดต้นไม้แล้วก็ทำ มีดทำหอกอะไรได้ด้วยนะท่านผู้ชม ซึ่งเมื่อผมเจอก้อนหินแล้ว ซึ่งตรงนี้จะเป็นก้อนหินใหญ่ ผมก็ทำการเก็บมันนะครับ ย่อยมันให้เป็นก้อนหินเล็กๆนะครับ เพื่อที่เราจะเอามาคราฟขวานนะท่านผู้ชม ซึ่งหลังจากที่ผมได้ขวานมาแล้ว ผมก็เลยไปเริ่มทำการตัดต้นไม้อะไรให้เรียบร้อยท่านผู้ชม เพื่อที่เราจะเอามาคราฟเป็น หอก และก็อย่างอื่นที่จำเป็นในการล่าสัตว์นะท่านผู้ชม ซึ่งหลังจากที่ผมได้อุปกรณ์การดำรงชีพพื้นฐานพร้อมแล้วท่านผู้ชม ผมก็จะออกจาก จุดแผนที่ตรงนี้ไปก่อนบริเวณรอบๆนะเพื่อที่จะล่าสัตว์ โดยแผนที่ผมวางไว้หลังจากที่เราได้เนื้อสัตว์มาแล้วปุ๊บเราก็จะกลับมาที่ตรงนี้ที่เดิมนะครับเพราะมันอยู่ใกล้แหล่งน้ำซึ่งระหว่างทางถ้าผมเดินเจออะไรที่สำคัญสำคัญผมก็จะฟาร์มเก็บไว้ก่อนนะท่านผู้ชมไม่ว่าจะไอใบโมนาเลียที่ใช้ทำผ้าพันแผลหรือว่าพวกเชือกพวกอะไรอย่างนี้นะท่านผู้ชม หลังจากนั้นเราก็จะเดินมาถึงจุดที่มีสัตว์นะท่านผู้ชมผมก็เลยทำการล่ามันนะครับ โอเคโดยตัวแรกก็คือตัวนิ่มนะครับซึ่งเราจะได้ตัวนิ่มมาเป็นอาหารของเราในวันพรุ่งนี้ ซึ่งระหว่างที่เรากำลังหาอาหารอยู่นั้นเราก็มาเจอกับเจ้าตัวปัญหานะครับซึ่งก็คืองูหางกระดิ่งนะครับซึ่งโชคดีมากที่ผมเจอมันก่อนผมก็เลยจัดการเสียบมันซะให้นะครับท่านผู้ชม เพื่อที่จะเอาเนื้อมันมากินนะครับย้ายมันทันกินเราเราต้องกินมันก่อนครับท่านผู้ชม ซึ่งตรงนี้ปัญหาอีกหนึ่งอย่างของเรานะครับเรายังไม่มีภาชนะที่ไว้สำหรับใส่น้ำฝนนะท่านผู้ชมเพราะน้ำตามแอ่งตามอะไรเนี่ยเราก็ต้องต้มก่อนนะครับถึงจะกินได้ไม่งั้นเราจะเป็นอาหารเป็นพิษนะท่านผู้ชมซึ่งผมก็จะพยายามหาไปด้วยระหว่างที่ล่าสัตว์นะครับ ซึ่งสุดท้ายเราก็ไม่สามารถหาลูกมะพร้าวเจอนะครับในวันแรกผมเลยตัดสินใจที่จะกลับมาที่ตั้งแคมป์ของเราก่อนนะท่านผู้ชมเพราะว่าตอนนี้มันใกล้จะค่ำแล้วนะครับเราต้องรีบกลับก่อน เพราะว่าการเดินทางในป่าตอนกลางคืนนี่มันค่อนข้างจะอันตรายนะครับเพราะเรามองอะไรไม่เห็น รวมถึงมีโอกาสถูกสัตว์ร้ายจู่โจมด้วยนะท่านผู้ชม ซึ่งหลังจากนั้นผมก็ทำการ หาวัตถุดิบนะครับฟาร์มต้นไม้อะไรเพื่อที่จะมาทำแคมป์ของเรานะท่านผู้ชม ซึ่งเดี๋ยวต่อไปผมก็ทำการเตรียมกองไฟตั้งไว้นะท่านผู้ชมรวมถึงเดี๋ยวพอสร้างโครงเสร็จเราก็ทำหลังคาปิดได้เรียบร้อยนะท่านผู้ชมเพื่อที่เราสามารถก่อไฟได้ตลอดทั้งคืนนะครับ หลังจากนั้นผมก็ไปฟาร์มต้นปาล์มนะครับเพื่อเอาใบมันมาทำที่บังฝนนะท่านผู้ชมซึ่งก็ใช้แค่เราฟันแค่2ต้นก็ครบแล้วครับ ซึ่งหลังจากที่ผมทำหลังคาปิดได้แล้วท่านผู้ชมผมก็เลยทำการจุดไฟนะครับเพื่อที่จะย่างเนื้อย่างอะไรเตรียมไว้ก่อนเนาะท่านผู้ชม หลังจากนั้นผมก็วางแผนที่จะทำเตียงใบไม้ไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชม ซึ่งก็ใช้ใบปาล์มเหมือนเดิม ซึ่งก็ใช้ไม่เยอะครับ ใช้เวลาไม่นาน ซึ่งหลังจากนั้นวันแรกผมก็เตรียมทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับ ได้เพิงหลังคามาแล้ว เหลือทำจุดเซฟอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ที่นอนก็ได้มาแล้ว หลังจากนั้นผมก็เลยนอนไปก่อนนะครับ เพื่อรอให้ถึงเวลากลางวัน หลังจากนั้นเมื่อตอนเช้าผมก็มาอาบน้ำอาบอะไรเรียบร้อยนะครับ เพื่อทำความสะอาดร่างกายแล้วไปรับประทานอาหารเช้าไว้เรียบร้อย จากนั้นเราก็จะไปลุยภารกิจกันต่อนะครับ ซึ่งผมก็พยายามที่จะเคลียร์ของเสียออกไปก่อนนะท่านผู้ชม เผื่อเดี๋ยวเราไปกดผิดไปกดกินขึ้นมาคืองานช้างเนี่ยท่านผู้ชม เราจะเป็นอาหารเป็นพิษขึ้นมาทันทีเลย ซึ่งก่อนจะออกไปผมก็ทำการเคลียร์พวกท่อนไม้ออกให้หมดนะครับท่านผู้ชม เพื่อที่ว่าท่อนไม้พวกนี้เราจะเอามาสำรองไว้สำหรับทำก่อไฟนะครับ ไว้ก่อไฟเพิ่มในแต่ละวันนะครับ ซึ่งเราก็จะไปฟาร์มมาเพิ่มด้วยตอนออกไปข้างนอกนะ ซึ่งตรงนี้ผมคราฟธนูผมก็ลืมไปว่าผมยังทำไอ้นู่ไม่ได้ ทำลูกธนูไม่ได้เพราะมันต้องใช้ขนนก ผมก็เลยต้องโยนทิ้งมันไว้ที่แคมป์ก่อนครับ แล้วก็ออกไปหาล่าสัตว์กันต่อครับ ซึ่งจุดหมายในครั้งนี้นอกจากล่าสัตว์แล้วนะครับ เป้าหมายสำคัญของเรานั่นก็คือการหาลูกมะพร้าวนะท่านผู้ชม เพื่อที่เราจะสามารถเอาลูกมะพร้าวมา กินน้ำได้ รวมถึงเอาไปเก็บน้ำฝนรองน้ำฝนได้ด้วยนะครับท่านผู้ชม ซึ่งตรงนี้ผมค่อนข้างจะโชคดีนะท่านผู้ชมที่ว่ามาเจอลูกมะพร้าวลูกหนึ่งพอดีก็รอดตัวไปครับ อย่างน้อยเราก็มีที่รองน้ำแล้วครับ เราจะได้ไม่ขาดน้ำอีกต่อไป ซึ่งผมก็ดื่มน้ำมะพร้าวไปก่อนเลยครับ อันดับแรกแล้วก็ทำการเก็บลูกมันไว้ ซึ่งหลังจากนั้นผมก็เดินออกมาไม่ไกลจากตำแหน่งเก็บลูกมะพร้าวก็มาเจอเหยื่อของเรานะครับ อาหารของเราผมก็เลยจัดการซัดมันซะให้นะครับท่านผู้ชม ซึ่งโชคดีมากที่ว่าเราปาโดนหัวทีเดียวตายนะครับ ไม่ต้องวิ่งไล่มันอยู่ จากนั้นผมก็ทำการแล่เนื้อ ไว้นะครับ ซึ่งไอสัตว์พวกนี้มันค่อนข้างที่จะให้เนื้อเราเยอะนะครับ รวมถึงให้กระดูกเรามาด้วย ซึ่งกระดูกเราสามารถเอามาต้มซุปทำเข็ม ติ้มไอแทงหนองติ้มชิมทุย จิ้มหนองได้นะครับท่านผู้ชม รวมถึงเห็ดส้มนี่ก็แก้ไอ อาหารเป็นพิษด้วยนะครับ แค่ปรสิตได้ เมื่อเราได้วัตถุดิบอะไรพอสมควรแล้วผมก็กลับมาที่เต็นท์แคมป์ของเรานะท่านผู้ชม เพื่อที่เราจะมาทำเพิงตรงนี้ให้เสร็จนะครับ เพื่อที่เราจะสามารถ เซฟได้ตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้กองไฟเราก็ใช้หมดไปแล้วนะท่านผู้ชม เราก็อย่าลืมเก็บขี้เถ้ากับไอ ถ่านไว้ด้วยนะท่านผู้ชม เพราะมันมีเป็นของสำคัญในการใช้หลอมเหล็ก แล้วก็ทำไอยารักษาบาดแผลอาการสาหัสนะท่านผู้ชม จากนั้นผมก็ทำการก่อกองไฟใหม่นะครับ เพื่อที่เราจะทำการย่างเนื้ออะไรพวกนี้เก็บไว้
Come on.
ระหว่างที่เรากำลังไป
Come on, dude.
หาไม้มาทำเพิงของเรานะครับท่านผู้ชม
Come on!
ซึ่งหลังจากนั้นผมก็จะขอแบ่งลูกมะพร้าวเป็น2ซี่ก่อนนะท่านผู้ชมเพื่อที่จะกินเพิ่มสารอาหารกับเอากะลาเนี่ยมาทำเป็นที่รองน้ำฝนได้นะท่านผู้ชม ซึ่งเราจะได้น้ำสะอาดมาเลยในทันทีเนาะ จากนั้นผมก็ทำการเคลียร์ของที่เราไม่จำเป็นต้องพกไปลงไว้ที่แคมป์ไม่หมดนะท่านผู้ชม เพื่อตัวเราจะได้มีน้ำหนักเบาๆจะได้แบกของได้เยอะนะครับ เมื่อเคลียร์ของเสร็จแล้วผมก็จะมาสร้างหลังคาครอบเพลิงนะครับ โดยที่ผมจะใช้หลังคาใบตองนะครับท่านผู้ชม เพราะเนื่องจากว่าใบตองเราหาได้ง่ายๆใกล้ๆแคมป์เลยครับ ซึ่งเป็นต้นกล้วยนะครับท่านผู้ชม โอเคครับ มาถึงตรงนี้เราก็สามารถสร้างเพิงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชม ซึ่งเราสามารถที่จะเซฟเกมได้แล้วนะท่านผู้ชม ซึ่งตรงนี้ผมขอลองวางเตียงดูว่ามันวางได้ไหม ซึ่งจากที่ลองแล้วปรากฏว่ามันวางไม่ได้นะครับ ใต้เพิงนี้ ผมก็เลยเลือกที่จะไม่ย้ายที่ก่อนนะท่านผู้ชม หลังจากนั้นเรายังพอมีเวลาอยู่ผมก็จะไปฟาร์มของเพิ่มเติมไว้คร่าวๆนะครับท่านผู้ชม ซึ่งหลังจากนั้นผมก็ได้ของมาพอสมควรนะครับท่านผู้ชม ซึ่งตอนนี้ก็ใกล้จะค่ำแล้วนะครับ ผมเลยตัดสินใจกลับมาที่แคมป์ก่อน จากนั้นก็ทำการเช็คของเช็คอะไรเรียบร้อยแล้วครับ แล้วผมก็จะจบ EP นี้ก็จากตรงนี้เลยนะท่านผู้ชม ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะเซฟเกมเซฟอะไรไว้ก่อน แล้วไว้มาดูต่อกัน EP หน้านะครับ ว่าเราจะไปทำอะไรต่อจากตรงนี้ ซึ่งถ้าเพื่อนๆชอบเกมแนว Survival หรือ ว่าเกมเอาชีวิตรอดแบบนี้ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เพียงแค่กดไลค์กดติดตามคลิปผมไว้ เพียงแค่นี้ก็เป็นกำลังใจให้ผมสามารถทำคลิปต่อไปได้แล้วนะครับ ซึ่งสำหรับ EP นี้ผมก็ควรขอตัวลาไปก่อนเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้าครับ สวัสดีครับ